พริตตี้นี่แหละ
พริตตี้นี่แหละ
เออเออ
เราต้องเตรียมตัวยังไงคะตั้งแต่รู้ว่าจะเล่น
ไป research ยังไงบ้าง
ไปซ้อมเต้นยังไง
มันคือมันจะมีการโปรยเสน่ห์อ่า
อ่า
การเล่นสายตาหรือว่าการเล่นกับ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 ผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
เออ
เราก็เขินอะไรประมาณนั้นค่ะ ถ้าถ้าหลักๆในในใน part ที่ยากที่สุดสำหรับมุกคือการหว่านเสน่ห์
การวางเสน่ห์เพราะ
เออ เออ
ใช่
skill การเต้นเราก็มีอยู่แล้วเนาะ
เออ
คืออย่างน้อยเต้นอ่ะเราเรายังซ้อมได้แต่ว่าเรื่องแบบใช้สายตาการมองหรือการความเย้ายวนมันมันมันเป็นเรื่องของ
เออ
feeling
อืม
ใช่
กี่ take คะ
ก็ปกติเลยค่ะ
อ่าหนึ่ง
เออ
take ผ่าน
ประมาณนั้นประมาณหนึ่งสองกว้างแคบอะไรประมาณนั้นค่ะ
นั้นมั้ง
แต่ว่าเราคือเวลามุกทำอะไรมุกพยายามให้โฟกัสให้มันจบในครั้งเดียว
อ๋อ
อืม
พยายามเต็มที่ให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะถนัดหรือหรือไม่ถนัดก็ตาม เราก็ตั้งใจให้มันแบบเต็มที่ทีเดียว
อย่างการเป็นอ่าดารานักแสดงมันก็ต้องมีการโปรยเสน่ห์ให้กับแฟนๆต่างๆมันแตกต่างยังไงคะกับการเป็นพริตตี้ที่ต้องแบบโปรยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลา
อ่าเออ
มันเหมือนด้วยด้วยแบบ มีทั้งกล้อง มีทั้งนักแสดง มีทั้งพี่พีเอ็กซ์ตร้าอะไรเงี้ย มันมันเหมือนแบบทุกคนโฟกัสพุ่งมาที่เราเลย มันมันก็เลยต้องแค่ต้องทำสมาธิเป็นพิเศษเฉยๆ
เออ อืม
ค่ะอาจจะด้วยมุกเป็นคนขี้อายด้วย เวลาเต้นหรืออะไรเงี้ย เราไม่เคยเต้นต่อหน้าคนเยอะ เราก็จะเต้นคนเดียววางกล้องอยู่ในห้องอะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันคือการแบบอยู่กับคนหมู่มาก เราก็เลยต้องแบบมีมีสมาธิเป็นพิเศษ
กับการถ่ายทำร่วมกับพี่ยูโรเป็นไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะร่วมกับ
ครั้งแรกค่ะ ก็สนุกสนุกด้วยความที่อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ไม่มีเกรงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยยูโรมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม อืม
เรารู้สึกอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะพูดเลย ก็จะแบบแชร์แชร์แชร์กันเลยว่าเฮ้ยประมาณนี้ได้ไหมฉันรู้สึกอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยระหว่างทางเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องเครียด
อืม แต่ความเป็นพี่ยูโรเขาจะมีความสนุกสนานในฮามันเคยมีแบบเราต้องหลุดไหมคะเพราะว่าเราสนิทสนมกันเราก็ต้องเล่นด้วยกันบางครั้ง
น้อยมากเลยค่ะเพราะว่าหนูก็จะนั่งห่างจากยูโรไปเลย
อืม อ๋ออันนี้คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คือต้อง ใช่ เพราะว่าเวลาเวลามุกอยู่อ่ะมุกมุกถ่ายแทบทุกซีนอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่ซีนของมุกมันมันมีแต่ซีนอารมณ์อย่างเดียวเลย
อืม อ่า
มุกก็จะแบบมุกก็จะมีที่นั่งของมุกมุกจะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว
อืมกับกับ่
ใช
การร่วมงานกับเพื่อนเราเห็นเพื่อนจริงจังเราเคยเห็นภาพนี้มาก่อนไหมคะกับการแสดงอ่ะ
กับกับยูโรเหรอคะ
ค่ะ
อ่าก็พอจะคาดเดาได้อยู่ค่ะ
เออ
ว่าว่าประมาณไหน แต่ว่าโดยรวมโอเคค่ะ เพราะ part ที่ยูโรทำงานยูโรเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเขาก็เขาก็จะไม่ได้เล่นมากขนาดแบบชีวิตปกติเขาก็จะมีมีแยกแยะงานกับชีวิต
อืม อ่า
อย่างคนดูดูละครเรื่องนี้จะได้อะไรกลับไป
มุกว่าเรื่องนี้สอดแทรกเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะมุกคิดว่าถ้าคนดูได้ดูแล้วเอาไป
อืม
adapt ใช้ในชีวิตหรือปรับแก้อะ
อืม
มัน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 มีมุมมองที่ทำให้เห็นได้ค่ะก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้
มันจะปลุกกระแสคู่จิ้นไหมคะมุกยู
มุกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามุกแค่อยากให้คนดูชอบเพราะว่าสิ่งที่มุกกับยูโรเล่นมันคือสิ่งสิ่งที่ตัวละครเป็น
อ่า
มันเป็นความน่ารักของตัวละคร
อืม อืมได้
ถ้าถ้าพี่ถ้าคนดูชื่นชอบอันนั้นถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นเป็นกำลังใจของมุกแล้วก็ยูโร
เออโอเคไม่เดี๋ยวก็ถามว่าเออเดี๋ยวถามเรื่อง อืม อืมอย่างหลายคนเขาก็บอกว่าละครเรื่องนี้จะเป็นการทิ้งทวนกับสัญญากับทางช่องเจ็ดหรือเปล่าคะพี่มุกหรือว่าอย่างนี้
อ่า ตอนนี้มุกยังมีสัญญาอยู่เลยค่ะ
อืมอืม
อืม
ใช่ ยังยังยังไม่ทิ้งทวนนะ
อืมอืมยังมีละครอีกไหมคะกับกับทาง
เออ เรื่อย
ตอนตอน
ของพี่มุกอืม
ตอนนี้มุกยังไม่ได้เปิดละครใหม่ ตอนนี้มีมีแค่ไฟน้ำค้างค่ะ แล้วก็มีมีโปรเจกต์ซีรีส์อีกอันหนึ่งที่ถ่ายไปแล้ว
อืม
แต่ว่ายัง
ๆไม่ได้แอร์
ยังยังไม่ได้ on air ค่ะ
อืม
แปลแปลว่าก็คือเรียกว่าต่อสัญญาหรือว่ายังไม่ได้หมดสัญญา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในในช่วงการคุยการเจรจาอยู่
อื
อืม
มมันจะจะเป็นไปในทิศทางไหนคะแบบต่อหรือจะเป็นแบบ
เป็นใน ทางที่ดีไหม
ไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรารอดูการเจรจาการคุยกันอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไง
อืม
ช่วงนี้ก็เห็นไปเที่ยวบ่อยเหมือนกันขึ้นไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อไปเที่ยวพักผ่อน
อืม
อืม
พักผ่อนค่ะเป็นเป็นปีแรกที่แบบมุกได้ได้แบบคือจริงๆมุกก่อนหน้านี้มุกทำงานมาตลอดเป็นเป็นช่วงแรก ๆ ที่แบบเราได้พักยาวๆแบบสิบวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาลุยงาน หลังจากนี้ก็คือลุยงาน
อืม งาน
ยังไงยัง
แต่มันก็แบบทริปในการนี้ก็คือแบบเซ็กซี่เหลือเกินท
ใช่
ใช่เซ็กซี่เหลือเกิน
ริปแบบ
เหรอ
กับการโพสต์ภาพ
เออกับการโพสต์ภาพ
จริตอะไรเอ่ย
จริงเหรอ
หรือว่าเป็นปกติคะ
อืม
หนูเป็นมานานแล้วนะ
เอ
เออ
อ
เหรอหรือว่าทุกคนเอ๊ะหรือ
อืม
ก็
ว่าหนูเป็นมานานแล้ว
เออก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่เข้าไป
อืม มันมีคอมเมนต์มาแซะ
ไปไปแซะ
ว่า
เราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ว่าอะไรคะ
ประมาณว่าโชว์แต่แตงโมแตงโมเนี่ยอาจจะหมายถึง
อ
อืม
อืม่
า
น่าใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อยู่ที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ค่ะ
อืม
อยู่แค่ขอให้อยู่ในขอบเขตก็พอค่ะ
อืมพี่มูมีโอกาสได้เห็นคอมเมนต์ที่แบบชาวเน็ตมาแซะไหมคะ
อืม
หนูตัวมุกไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ด้วยอาจมุกอาจจะไม่ได้แบบเป็นคน
อืม
run คอมเมนต์หรือหรืออ่านอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามุกว่าทุกๆอย่างมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลการจะชอบหรือไม่ชอบการจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
ก็แค่อยากให้ทุกๆคนรู้ขอบเขตของกันและกันก็พอ
อืมอย่างการไปเที่ยวการอัพรูปมันเป็นอ่าอิสระของเราถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะมุกคิดว่าการอัปโหลดรูปหรืออะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
อืม
แล้วเราเห็นคอมเมนต์แบบคือถ้าเราไปเห็นเองเราจะรู้สึกแย่ไหม
มุกว่ามุกไม่รู้สึกแย่นะคะเพราะมุกรู้สึกว่าตอนนี้แค่
อืม
อย่างที่บอกค่ะ ก็มันมันเป็นสิทธิ์ของเราเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครใช่ไหมเราอยู่กันแบบสันติ
อืม
happy ดีกว่า
อืมปกติพี่มุกเช็กคอมเมนต์ในด้านลบ อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ หรือแบบตอบกลับ กลับแฟน ๆ หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ?
ไม่เลยค่ะ เมื่อก่อนอะเราอาจจะมีอ่านตอนตอนเด็ก
อืม
ๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนเล่นโซเชียลเยอะแต่ว่าพอพอโตขึ้นมาเราเราเลือกที่จะโอเค
ใน Social อืม
เราไม่อ่านดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่า คนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราจะแบบให้น้ำหนักกับทุกๆเรื่องในชีวิตขนาดนั้นก็คงไม่ได้
อืม อืม
เราแค่มองว่าอ่ะสิ่งนี้ถ้ามันไม่เป็นความจริงเราก็แค่ตัดทิ้งเราไม่จำเป็นต้องเอามาหนักสมอง
อืม อืม อย่างมันมีบางคนที่ชอบกับไม่ชอบเรา
อย่างขอบเขต
แบบรับมือกับคนที่ชอบกับไม่ชอบเรายังไงบ้างในคอมเมนต์
คือยังไงบ้าง
รับมือยังไงกับคนที่ชอบหรือไม่ชอบ
ว่าแค่ปล่อยผ่าน
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะหายไป
แต่ก็มีแฟนๆคลับบางกลุ่มเขาก็ออกโรงช่วยนะ
อืม
ออกมาปกป้องเราเต็มที่เลย
แบบปกป้อง
ขอบคุณขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แบบปกป้องมุกหรือว่าคอยตอบคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามถามว่าทุกอย่างมันมีมันส่งผลต่อความรู้สึกไหม
อืม
ในด้านไม่ดีอ่ะมันส่งอยู่แล้ว แต่ถามว่า
อืม
เราเราได้ให้น้ำหนักขนาดนั้นไหมนะตอนนี้ไม่ แต่ว่าขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ ที่แบบไปเขียนไปช่วยให้แบบกำลังใจกับคอมเมนต์ที่ไม่ดี อันนั้นเป็นสิ่งที่มุกขอบคุณมาก ๆสำหรับแฟนๆทุก
อย่างขอบเขตในการลงภาพหรือว่าความเซ็กซี่ของเราพี่มุกคิดว่าประมาณไหนคะที่แบบเอาลงได้รู้รู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่มุกลงทุกวันนี้แหละค่ะ มุกก็คงไม่มีเกินไปมากกว่านี้แล้ว
อืม อืม
ใช
แปลว่าที่เห็นก็คือปกติเลย
่ ใช่ปกติคือมุกอาจจะคือถ้าทุกคนเจอมุกในชีวิตจริง
อืม
ก็จะรู้ว่ามุกแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋ออืม
ใช่แต่ว่าอ่ะเมื่อก่อนมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอะไรขนาดนั้น
อืม
ตอนนี้แค่กล้องมันสวยหนูก็เลยถ่ายรูป
อืม
มันไม่ได้
ใครเป็นช่างภาพคะ?
ถ่ายเองให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะ แต่ว่าซื้อกล้องฟิล์มมาแล้วก็
อ๋อ
คือชอบ mood and tone มันมากแค่แค่นั้น
อืม
ก็แค่นั้นเลย
เลย
อืม
แล้วก็เลยแบบเอออยากลงแค่นั้น
แล้วกับคอมเมนต์ที่เราบอกว่าไม่ให้มันเกิน limit ขอบเขตที่เขาจะมาว่าเราสำหรับไหนที่มุกรู้สึกว่ารับไม่ได้ถ้าจะมาคอมเมนต์
อืม
อืมแบบไหนที่
ใช้คำหยาบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ด่าพ่อล่อแม่
ใช้คำหยาบเกินไปถึงพ่อแม่อะไรแบบนั้นค่ะอะอะไรที่มันเกินความเป็นจริงไปมากเกินไปแค่นั้นเอง
อืม เรียกว่าถ้าพี่มุกเห็นพี่มุกอาจจะดำเนินทางกฎหมายเลยไหมคะถ้าสมมติว่าขนาดนั้น
ถ้าวันหนึ่งมันถึงขนาดนั้นนะคะก็คงทำค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
วันนี้เรายังรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่อ่ะเราปล่อยเราปล่อยวางได้เราปล่อยปล่อยผ่านได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันร้ายแรงเกินที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเกินความจริงเกินไปแล้วสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเราก็จะทำค่ะ
อืม อืม อย่างการลงจะต้องขออนุญาตใครไหมคะ ลงรูป ลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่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 มีค่ะ
<chuckles> เออ
ไม่มี
สิทธิส่วนบุคคลล้วนๆเลย
เอ
อืมเ
ค่ะ
อสแกนเองใช่ไหมคะ
ออ
อะไรนะคะ
แบบหมายถึงว่าถ้าสมมติจะลงก็ลงได้เลย
ลงได้เลยไม่ไม่ไม่ต้องขอใครไม่ต้องผ่านใครผ่านตัวเองแค่
ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
edit รูปแล้วก็แต่งนิดหน่อย
เออ
เออ
คิดว่าสวยแล้วก็ลงค่ะ
อืมอย่างเป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะการ edit รูปมันจะต้องเยอะไหมคะต้องตุงเยอะไหมคะ
อืม การตุ้งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
เออ
ก็ก็แอปสองแอป
แอปอ่า
แอปสองแอปพอ
ซื้อ วี ไอ พี นิดนึง
เออ ก็ต้องใช้ให้มันคุ้มเนาะ
ถ้าใช้ให้มันคุ้มโอ้ยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ดีเราก็ใช้หน่อย
เออ
เออ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องใช้คุณพี่
โอเค
ใครถ่ายรูปหนูก็ช่วยปรับแสงให้เขาหน่อย
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มุกไปญี่ปุ่นกี่วันอ่ะที่
อ่า ไปประมาณสิบ
สิบวัน
แล้ว อยากรู้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึง ไปกับแฟนเหรอ
ไปกับวันเดอร์เฟส
อ๋อ
อ่ะมุก
เฮ้ยพี่มุกขยับขวามือตัวเองนิดนึง
ขอบคุณนะครับ
โอเค
หนึ่งแป๊บนึง
ไป
อ่ะมุกกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
โอ้โหสวยกินคนมากหนึ่งสอง
โอ้ยไทยรัฐ
โอ้โห
เชียว
มุกอีกทีนะ
พี่มุกกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามครับเลิศ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะ
มุกอีกทีนะ
โอเค
มุกขอนี้นะคะ
ไปไหนนะ
เดี๋ยวพี่ไปตามยูโรนะ
พี่โม
เอายูโรด้วยป่ะยูโรก่อนไหม ยูโรยูโรก่อนใช่ไหมคะ ใช่ใช่ยูโรก่อนไหมยูโรก่อนนะ
พี่มุก สัญสัญญาหมด สิ้นปีนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต่อแล้ว ไปกับเข้ม คิดว่า